ฮันแน่
เอาแข็งแข็งเกิน
มา แตกแตก
เฮ้ย
เออ
โอ้ย
โอ้โหสามตัว คิดว่าไงน้องวิน
เอาดิพี่สี่ตัวละ
จังหวะฮีโร่ปะจังหวะฮีโร่ปะ
เฮ้ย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 
มาดิครับ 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 จังหวะนี้
อันนี้ล้างล้างล้างพี่ ล้างล้าง
เออ ทิศอืม สวย thank you สวัสดีเพื่อนๆ
นี่ไง
ชาว Mobile Legends Bang Bang Can You Smile in the Trying to the Something Wrong กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นฮีโร่เทริสลา เทริซลา เทริสลา นะครับผมว่าแบบฮีโร่ตัวนี้เล่นยังไง combo ยังไงนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าฮีโร่ตัวนี้เป็นตัวที่แบบค่อนข้างถึกนะครับเพื่อนๆแล้วก็แรงนะครับ ข้อเสียอย่างเดียวก็คือมันช้านะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดู skill ของฮีโร่เทริสลา เทริสลา เทริสลากันก่อนนะครับเพื่อนๆว่าแบบฮีโร่ตัวนี้มี skill ยังไงบ้างนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องทดสอบกันแล้วนะครับ ก่อนอื่นเรามารู้จัก passive ของฮีโร่ตัวนี้กันก่อนนะครับ passive ของ Terizla นี่ก็คือฮีโร่ตัวนี้จะได้รับการลดความเสียหายทุกๆ ครั้งที่แบบ เอช พี ลดลงไป สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ ก็คือถ้าเลือดเราลดไป สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะได้ลดความเสียหายที่เราได้รับเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ ก็คือเลือดหาย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เราถึกขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้แบบฮีโร่ตัวนี้แบบยิ่งเลือดน้อยยิ่งถึกนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีอีก passive หนึ่งนะครับก็คือฮีโร่ตัวนี้เนี่ยไม่สามารถเพิ่มความเร็วโจมตีแบบพิเศษได้นะครับก็คือความเร็วโจมตีที่เพิ่มมาเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นพลังโจมตีกายภาพแทนนะครับสำหรับ Terizla นะครับเพื่อนๆ ต่อมาเป็น skill หนึ่งของ Terizla นะครับ skill หนึ่งเนี่ยจะเป็นการปล่อยไปข้างหน้าแบบนี้นะครับเพื่อนๆซึ่งถ้าใช้ skill นี้โดนศัตรูเนี่ยศัตรูจะวิ่งช้าลง แล้วก็เราจะวิ่งไวขึ้นนะครับเพื่อนๆเมื่อผ่านไปสามวิเนี่ยมันจะระเบิดออกนะครับพร้อมกับสร้างความเสียหายให้อีกฝั่งนะครับตามเลือดที่อีกฝั่งเสียไปด้วยนะครับยิ่งอีกฝั่งเสียเลือดก่อนหน้านั้นไปเยอะเท่าไหร่แบบ skill เนี้ยมันก็จะระเบิดแรงเท่านั้นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะครับเนี่ยครับถ้าโดนอีกฝั่งไปเนี้ยเราจะวิ่งเร็วและอีกฝั่งจะวิ่งช้าลงนะครับพอผ่านไปสามวิปุ๊บมันก็ระเบิดเพื่อสร้างความเสียหายแบบนี้นะครับสำหรับ skill หนึ่งนะครับ ต่อมาเป็น skill สองของ Terizla นะครับ ซึ่ง skill สองเนี่ยสามารถกดได้ถึง สาม ครั้งเลยนะครับเพื่อนๆ ก็คือเนี่ยมันจะเป็นการหวดไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ ครั้งที่ หนึ่ง กับครั้งที่สองเนี่ยจะยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเรากดครั้งที่สามเนี่ยมันจะแรงมากๆเลยนะครับสำหรับ skill นี้นะครับ แล้วก็ศัตรูที่โดน skill เนี้ยจะโดน slow ด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับ skill สองของ Terizla นะครับ ก็คือถ้าเราทุบโดนเนี่ยอีกฝั่งก็จะโดน slow ไปด้วยนะครับ แต่มีข้อเสียอย่างเดียวก็คือมันช้านะครับสำหรับ skill นี้ แต่ว่าเรื่องความแรงนี่คือแบบแรงมากนะครับเพื่อนๆ ต่อมาเป็น ulti ของ Terizla นะครับ ulti เนี่ยจะเป็นการกระโดดไปในพื้นที่ที่กำหนดแบบนี้นะครับเพื่อนๆ พร้อมกับ slow ศัตรูที่อยู่ในขอบเขต ulti ของเรานะครับ แล้วก็จะดึงศัตรูเนี่ยให้มาอยู่ตรงกลางของ ulti ของเราด้วยนะครับสำหรับ ulti นะครับเนี่ยมันจะกระโดดไปแบบนี้ครับ แล้วก็จะดึงศัตรูที่อยู่ในเขต ulti ของเราเนี่ยให้มาอยู่ตรงกลางนะครับเพื่อนๆสำหรับ ulti นะครับ ซึ่งไว้ใช้ combo กับ skill หนึ่งแล้วก็ skill สองได้นะครับเพื่อนๆ ก็คือถ้าเราจะ combo เนี่ยเราก็ ulti ให้โดนก่อนนะครับ ulti โดนเราปล่อยหนึ่งก่อนก็ได้ครับเราค่อย skill สองแบบนี้นะครับเพื่อนๆจะทำให้แบบเรา skill สองโดนอีกฝั่งได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ของฮีโร่ตัวนี้กันครับว่าออกไอเทมอุปกรณ์ประมาณไหนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็คือเซตไอเทมอุปกรณ์ของ Terizla ที่ผมจะใช้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าฮีโร่ตัวนี้ออกแค่ขวานดูดเลือดอันเดียวก็ได้นะครับเพื่อนๆที่เหลือออกแทงก็ได้นะครับ แต่ว่าผมอยากแบบเน้น damage หนักๆไปเลยนะครับ ชิ้นแรกเนี่ยผมจะออกเป็นรองเท้าเกราะนะครับ แล้วชิ้นที่สองเนี่ยจะออกเป็นขวานแห่งความเกลียดชังนะครับ เอาไว้ skill ดูดเลือดนะครับ แล้วก็ชิ้นต่อมาจะเป็นดาบเขียวเลยนะครับเพื่อนๆทำให้แบบเราแบบ skill สองแรงมากๆเลยนะครับ ชิ้นต่อมาก็จะเป็นขวานสงครามครับ ยิ่งเราอยู่ใน fight นานเรายิ่งตีแรงนะครับ เพราะว่าฮีโร่ตัวนี้มันเป็นตัวที่ถึกอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ชิ้นต่อมาจะเป็นปีกราชินีนะครับทำให้แบบถ้าอีกฝั่ง burst เราไม่ลงอ่ะ เรามีโอกาสสวนอีกฝั่งได้นะครับ ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นเกราะเกิดนะครับ ส่วนไอเทมสำรองก็จะมี Oracle นะครับเพื่อนๆเอาไว้กันเวทแล้วก็มีลด cooldown แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์เวลาเรา skill เนี่ยให้เลือดมันเด้งขึ้นเยอะกว่าเดิมนะครับ แล้วก็จะมีตัดเลือดนะครับ ส่วน emblem ที่ผมใช้จะใช้เป็น emblem นักสู้ skill ดูดเลือดนะครับ ก็คือจะอัพโจมตีอัพเจาะเกราะแล้วก็อัพ skill ดูดเลือดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่า Terizla เนี่ยมันจะเล่นได้ประมาณไหนนะครับเพื่อนๆมันจะถึกขนาดไหนนะครับ หรือว่าจะแรงขนาดไหนนะครับโอเค เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับ ผมเล่นเป็นฟาร์มนะครับตานี้แล้วก็อัพ skill สองมาก่อนนะ มาเล่นกับน้องมินนะครับ ให้กุชิออนไม่ต้องฟาร์มนะครับ
จอห์นออฟเลนไงติ๊กต็อก
<laughs> ติ๊กตอกติ๊กตอกกุชิออนติ๊กตอกน่าจะเล่นตั้งแต่มันแบบไอ้นี่ buff มาใหม่ๆเนาะตอนนั้นยังโหด
แรงแรงจัดเลย
แต่ตอน buff เราไม่เล่นกันหรอก เล่นแค่ตอนโดน nerf <laughs> ตัวไหนโดน nerf อะเล่น ตัวไหน buff อะไม่เล่นฮันแฮ่มันจ้องจะเล่นว่ะน้องบิน
เอาดิพี่
เอา แตกนะ จ้องจะเล่น ฮะคิดว่าสู้ได้เหรอวิ่งมาเนี่ย อ่าโอ้มันไปยืนให้มันไปยืนให้ตัวอื่นฆ่ามันไม่ให้พี่ฆ่า
อาตีจ้ะ
กล้าอะไรหนุ่ม กล้าเหรอ โดดเลยละกัน
แข็งแกร่ง
กล้ากล้า ให้มันรู้ใครมันแข็งแกร่งตัวจริงไงน้อง มันยังไงยังไง ยังไง ระวังหัว แข็งแกร่งจัดๆว่ะน้องมิน
เอาเรื่องเอาเรื่อง
เฮ้ยรอนะรอมันนะ โดนโดน <laughs>
ดีดีดี โอ้ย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 
ท่านแน่
เอาแข็งแกร่งเกิน
มา แตกแตก
เฮ้ย
กูก็ร้านมันคอมโบหมด skill เลยว่ะ
จังหวะสวนจังหวะสวน
อ่ะแน่มันมีการรอว่ะมันไม่รีบว่ะตัวนี้ว่ะ อ้าอ้ารอเหมือนกันรอเหมือนกันแตกไปดีระเบิดไปดี <laughs> เฮ้ยไลลาเราเอาอยู่อ่ะขนาดโดนกดสองตัวนั่นน่ะนั่นไง <laughs> พูดปุ๊บตายปั๊บถ้าแบบ skill หนึ่ง stack ไว้แล้วแบบตีมันอะ โคตรแรง โดนนะโดนนะเฮ้ยมีดกูจะอ่อนแรงเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ย <laughs>
<laughs>
เดียวอะ
เฮ้ยเอาว่ะ เอ้าเพื่อนโดนเพื่อนโดน <laughs>
ไอ้มีคนจะดึงมีคนจะดึง วานาจะหมดพี่
ไม่เป็นไรพี่มาแล้วน้อง เจอได้หมดอะมันกัดหรือยังเมื่อกี้
ยังยังยัง
ลากมานี่เอ้ย เอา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  เอาเอา warp warp มัน warp อ่ะ <laughs>
มาแตกนะว้าเลย
เออมาเยอะ มาเลย มาเลยครับ อุ้ยติดหมา โอ้แข็งแกร่งจัดมาดิครับ กลับบ้านดีกว่าโดนตีฟรี เอา เอา เอาเอา
เฮ้ยแข็งแกร่งแข็งแกร่ง
เอาเอา ไม่ดูรุ่นเลยไม่ดูรุ่นค้อนเลย เออ
โอ้ย
เอ้ยมันจะโชว์สเต็ปอ่ะน้องมิน เอาดีโซโลไปดีครับ แบะโอ้โหไม่ตายว่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเบทิกโดนโอ้โหสามตัวคิดว่าไงน้องมิน
เอาดิพี่สี่ตัวแล้ว
จังหวะฮีโร่ปะจังหวะฮีโร่ปะ
เฮ้ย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 
มาดิครับมาดิครับมาดิครับ จังหวะนี้
อันนี้หลัง หลัง หลังพี่ หลัง หลัง
เออ ทิป อืม สวย thank you มันแข็งแกร่งเกินไปว่ะตัวนี้ว่ะ
นี่ไง อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง
ไป ลาน สวย ลำรอ โอ้โห <laughs> ช้างเอ๋อแบบประมาณแบบ <laughs> ง้าง ง้าง Flame Shot รอ
ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเอา
ฮันแน่
โอ้ โอ้โฮ
เอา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  อ้าว จีออน ติ๊กต็อก ไปละ อืม สองเม็ด
แรง ๆพี่
โดดมาใกล้ๆ อุ้ย ไม่โดน นี่สั่ง เออ ไปล่อไปล่อไปล่อมา
คนรอดแล้วพี่ คนรอดแล้ว
ไปล่อมา นั่นไง
เนี่ยโดน
เออเกือบ <laughs> เกือบ
<chuckles>
โดนมากัดก่อนปะวะ
มา ๆพี่
ไม่ต้องดึงเดี๋ยวโดดมาเอง
โอ๊ย
<laughs> โดดติดคือว่าน้องมิน
skill ไปแต่ตัวไม่ไป ติดคือ
<laughs> ไปแต่ skill บอสแบบมาเว้ย บอส map มา บอส map มา อือ
บอสแมป <chuckles>
เออ ไม่ได้สักตัว บอส map
ตามใครไม่ทันนะบอสแมป
อะไร
ไป ๆ บอสแมป
อะไรกัน อะไรกัน โอ
บอสแมป
้ โอ้ โอ้ เรียบร้อย บอสแมป
ตอนจบสุดตามใส่
เอาดิ เจอโกจอน ติ๊กต็อก แตก แตก พุ่งมาทำไมพุ่งมาทำไม
หน้าแตก หัวแตก
โดดเลย ตัวเดียวนี่แหละ ไม่ต้องไว้เยอะ ตั้ม โอ้โห โอ้โห โดน โดน โอ้โห โอ้โห โดน <laughs> เรียบร้อย ไม่ได้เดิน
โอ้โฮ ไป จังหวะเกิดพี่เรามา
เล่นมัน เล่นมันดีครับ เล่นมันดีครับ ฮันแน่ ฟังโก้ เฮ้ย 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 อติไปแล้วไม่ใช่เหรอพวก หัวแตก หัวแตก อู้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  อะไร อะไร ไหนมันไปวาร์ปอยู่ไหนแล้ว ไอ้ตัวนั้น <laughs> เอา เอา โดน โดน โดน
โดน <chuckles>
เอา โดน อืม ดอกสุดท้ายมันฟิกหลบไปได้ แต่โดนตัวนู้นฆ่าอยู่ดี เอา เอาลาน อะแย่ละ อะแย่ละ <laughs> อะแย่ละ
<unintelligible> แตก
เฮ้ย พี่ได้ไอเทมพีชีพมาละ ก่อเกิด เอาดี โอ้โห โดดเข้าไปมันไอ้นี่ออก มา เอ้า เลดลี่ไหน ขอยิงเข้าเนื้อหน่อยครับ นี่ไง ยิงเข้าเนื้อ
นี่ไง ร่วง เอ้ยไม่ได้เอ็มว่ะ
โอ้รับ damage สี่สิบหกอะ โอเคครับเพื่อนๆ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ Terizla นะครับ ซึ่งเอามาเล่น jungle ก็ได้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่า patch เนี้ย jungle แบบส่วนมากเขาเอาแท้งตัวถึกๆอะไรเงี้ยมาเล่น jungle อยู่แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรไว้รอดูกันครับเพื่อนๆ บ๊ายบายครับ เจอกัน
Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me.